บุญธรรม หัวหน้าหัวหน้ากลุ่ม อ่า
<laughs> ครับ กับ นมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูง ครับนมัสการพระอาจารย์หนึ่ง และสมณะ ทุกรูปพระอคันตุกะด้วยนะครับ เจริญธรรมญาติธรรมที่อยู่ทางบ้าน และที่ลานาโศก ที่เรา ที่ที่ลานาเราทุกทุกท่านนะครับและเด็กๆด้วย <coughs> คุรุ บุญธรรมนะครับ <coughs> ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้อง ยอม เช็คเขาเรียกว่าเช็คญาณเจ็ดนะครับพร้อมกับ คุณลุงนวลทำทุกวัน ก็ ส่วนมากเนี่ยเรา <coughs> เป็นผู้ชายเนี่ย มันจะต้องทำให้เข้มแข็งกว่า คือจิตใจนี่มันจะหนักแน่นแล้วก็ นึกถึงคำสอนของ ครูบาอาจารย์ ที่ลานาเนี่ยเราก็พยายาม ปฏิบัติให้ได้ เหมือนเช่นที่เราได้ ไปที่วัดเลยนะครับ ก็พยายามให้ได้ แต่จะให้มันเหมือนที่เราไป ปฏิบัติธรรมที่ที่วัดเลยนั้น มันก็ คือมันต้องสมนานันจะทัศนานังครับคือได้พบปะเยี่ยมเยียน กับสมณะนะครับบ่อยๆแต่เราเห็นในไลน์ก็ <coughs> ก็เหมือนก็ดีกว่าที่ไม่ได้เห็นนะครับ แต่ว่าจะให้ดีที่สุดเนี่ย ก็ต้องของจริง อย่างไปพบอาจารย์ตโมเนี่ย ก็จะได้อะไรดีเยอะเลยได้ช่วยทำนู่นทำนี่ได้ทำทานอะไรหลายอย่างนะครับ อยู่บ้านก็ทำแต่สวนนะครับ ก็ตั้งจิตว่าเรามีผลผลิต แล้วก็จะเอาไปบริจาคให้ ทางวัด มันก็ได้แค่นั้นนะครับแต่ถ้าไปนู่นแล้วได้ทำนู่นทำนี่พัฒนา อะไรหลายอย่างก็ก็ดีกว่านะครับก็ ขอรายงานสภาวะอย่างนี้นะครับกราบขอบพระคุณครับ
สาธุ